บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง มีทุ่งนาครับ มีคลองใหญ่พี่น้องครับ แล้วก็มีป่าอ้อยพี่น้องนะครับ อันนี้เขาเอิ้นคลองปลาร้าเลยพี่น้องครับ นี่มารับผู้เฒ่าอยู่นาครับพี่น้อง นี่มากับเจ้าฉลามขาวนี่ครับ ฉลามขาว ฉลามขาว นี่เป็นคลองน้อยมา นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เพิ่นเป่งน้ำออกพี่น้อง นี่ครับ ท่อ โอ้ เมื่อคืนฝนตกแฮงครับ สองคืนน่ะตกอย่างแฮงนะครับนี่ ปล่อยน้ำออกจากนาครับ พุ้นล่ะพี่น้อง คลองเพิ่นลอกใหม่ครับ อื้อหือ น้ำก็มาจากแม่น้ำปิงนะพี่น้อง บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ฉลามขาวสายลุย ลุยได้ทุกที่ นี่ อันนี้นาผู้เฒ่า นาตากับยายเพียผ้าครับ เฮ็ดนา พุทธวานเขาแล้วก็ ฝนตกใส่สองมื้อครับพี่น้อง โอ้ ครับ ผู้เฒ่าลาวเป่งน้ำออกอยู่ปลายๆนาแบบ โอ้ ไกลๆครับ นี่ลาวให้มาครับ เก็บบรรยากาศไปหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆแล้วครับพี่น้อง 6 โมงกว่าๆ แดดเบิ่งครับ เบิ่งแดด พุ้นพี่น้อง พุ้น แดด ตอนหน้าเขามีก้อนบักใหญ่เลยครับนี่ แลงนี่ก็บ่น่าสิรอดแล้วนี่ น่าสิถล่มมาอย่างหนักอีกละ พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอา ตัวนี้มันเป็นท่อระบายน้ำนะครับ เพิ่นเขาเจ้าก็เอาหินมาลงพี่น้อง เอาหินมากัน กันดินทรุด กันดินไหลออกครับนี่ เพิ่นเอามาเฮ็ดให้ ขอบคุณเพิ่นนะครับเด้อ มาลอกคลองดี มาเฮ็ดถนนให้ดีๆนะครับ บรรยากาศดีๆพี่น้อง หน้าปลานี่บ่ต้องมาหาไกลพี่น้องเอ้ย มาใส่เบ็ดอยู่คลองนี่พี่น้อง ปลาก็สิหลายแหละผมว่านี่ บ่สิหลาย หลายเลยล่ะครับนี่ มาเบิ่งบรรยากาศทางนี้จักหน่อย เก็บบรรยากาศนำกัน อันนี้พี่น้องก็กำลังสิเฮ็ดนาครับ นี่ครับ ทั้งสูบน้ำใส่แหน่ ทั้งฝนตกแหน่ครับ นี่กำลังปั่นนาอยู่ ทางพี้ก็ได้ ทางนี้เพิ่นฮิตปลูกต้นยูคาเด้อพี่น้อง ปลูกไว้แต่ขายเด้อครับ ปลูกไว้แต่ขายแหน่ ปลูกไว้เป็นร่มเงาครับ ปลูกไอ้กันดิน กันดินทรุด กันดินไอ้ทลายลงคลองนี่ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ผมไปซื้อมาต้นละบาทพี่น้อง ซื้อมาได้ เอ๊ะ ปลูกได้ 3 4 5 ปีแล้วมั้ง 3 ปี 4 ปีประมาณนี้แหละครับ ราวๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ ป่ายูคาครับ จากต้นละบาทต้นน้อยๆนะครับ สูงประมาณเท่าใด บ่ตัวเท่าใดเองครับ ผ่านไปผ่านมาก็เป็นต้นยูคาต้นใหญ่เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งน้ำไหลพี่น้อง อันนี้ครับ น้ำฝนนะพี่น้องเอ้ยครับ นี่ตกสองมื้อสองคืนบักอย่างหนักเลยครับ เมื่อคืนตกจะว่าจักเที่ยว พี่น้อง บรรยากาศชิลๆ บรรยากาศดีมาก เนี่ยชอบบรรยากาศแบบนี้แหละพี่น้องครับ ไปเบิ่งตากับยายครับ ตากับยายแพรวพราว ยังบ่รู้ซะมั้งว่าผมมานี่ นาตอนนี้ว่า 10 ไร่พี่น้องครับนี่ ตะกี้ก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นจนว่าแหละครับ นาก็ได้ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ยครับ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ไอ้ต้นยูคาครับ นี่ก็เงินทั้งนั้นนี่พี่น้องครับ มูลค่า เป็นเงินทั้งนั้นเลยนี่ ที่เห็นบางต้นใหญ่บางต้นน้อยนี่ก็คือว่าบางต้นตะกี้เอามาปลูกมันแล้งเด้พี่น้อง บางต้นตายครับ ตายแล้วเอามาปลูกอันซ่อมใหม่ นี่พี่น้องเอ้ย รังนกกระจาบ สถาปนิกตัวน้อยๆ สุดๆเลยครับ โอ้ เขาเฮ็ดงามอีหลีเนาะ นกตัวน้อยๆหนึ่ง ฝีมืออีหลี นกกระจาบน้อย ไปพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ นี่ก็ที่ว่าต้นใหญ่ๆก็สิเป็นชุดแรกที่เอามาปลูกเลยพี่น้องเด้อครับ พู้นไปซื้อแถวๆใกล้ๆเกือบโตกำแพงมาครับ อันนี้หยังก็ เฮ้ย ผมลืมชื่อเนาะ เรียกไปหยังน้อยเนาะ เอาบรรยากาศพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางนี้อีก ครับ พี่น้องผู้ใดไปเฮ็ดงานทางไกลครับ ไปเฮ็ดงานต่างประเทศครับ ไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ทางไกลก็เบิ่งเอาพี่น้องเด้อครับ คิดฮอดบ้านเฮาก็เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศชิลๆบ้านเฮานี่นะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง บรรยากาศแห่งความสุขที่บ่ต้องปรุงแต่งอิหยังครับ สุขที่สุดคือบรรยากาศบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องนกกระจาบ นกกระจาบน้อย ไปไสล่ะ บินไปแล้ว ตกใจคน พี่น้อง บรรยากาศ โอ้ยครับ ทางพุ้นก็จะเป็นต้นยูคาใหญ่ๆ พี่น้อง เขาปลูก เขาเจ้าปลูกหลายปีแล้วครับ ทางพุ้นก็ได้ มาพี่น้องเอ้ย มาเก็บบรรยากาศนำกันครับ บรรยากาศแห่งความสุข มาเก็บบรรยากาศนำกัน 6 โมงแลงกว่าๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดเอาครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พุ้นไหม ฮังตรงกลางครับ โอ้โห ยังสวยเลยแหม อื้อหือ ตัวน้อยมาเฮ็ดเก่งแท้ ผู้ลางคนเพิ่นก็มักเด็ดเอาไปห้อยหน้าบ้านเป็นสวยงามนะครับ แต่พวกผมบ่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อครับ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเลยพี่น้อง ให้เขาเป็นฮังของเขาครับ นกกระจาบน้อย ครับพี่น้อง ไป พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ